คนในโลกโซเชียลเนี่ยนะ
ค่ะ
ถูตาละเอียดละออ
เขาเป็นคนช่างสังเกต
ช่างสังเกตมาก
ค่ะจะพาไปดูอีกรูปหนึ่งค่ะ รูปนี้เนี่ยจะเป็นรูปที่คนในโซเชียลเขาสังเกตว่าอ๋อ นี่คือจอดเอาไว้เฉยๆแต่ทำไม background ข้างหลังเนี่ยมีทั้งภูเขาทั้งก้อนเมฆขนาดนี้
อ๋อ ฮะ จอดบนยอดดอยหรือเปล่าหรือยังไงไม่ใช่นะ
ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เหมือนเป็นไม่ได้
เออ
ถ้าจอดยอดดอยอาจจะได้เห็นแบบนี้หรือเปล่าแต่ว่าอันเนี้ยคือคนในโซเชียลเขาก็ตั้งข้อสังเกตไงจึงอยากให้ต้นสังกัดออกมาชี้แจงให้ชัดเจนว่าตกลงแล้วเนี่ย
อืม
ขึ้นไปนั่งแล้วก็ถ่าย ตอนที่เฮลิคอปเตอร์จอดเอาไว้นิ่งๆจริงหรือไม่
ครับ
นะคะ
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับท่านอธิบดีก็บอกว่าเรื่องนี้นะครับจะมีการตั้งคณะกรรมการไม่ใช่จะนะตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงแล้วว่า
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในข้อเท็จจริงที่อาจจะต้องเป็นประเด็นที่ไปสอบด้วยว่าอ้าว คือก็ต้องเข้าใจท่านอธิบดีนะเพราะท่านเนี่ยไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์
ค่ะ
พอมีข่าวแบบนี้ท่านก็ต้องถามลูกน้องในพื้นที่อ้าวเป็นยังไงรายงานมาสิลูกน้องก็รายงานอ๋อตั้งอยู่เฉยๆครับยังไม่ได้บินครับอ๋อยังไม่ได้บินกันแล้วไปแต่ไปตรวจดูพอคนบอกว่า
อืม อืม อืม
ไม่ได้บินได้ยังไงทำไมมันมีก้อนม่องก้อนเมฆหรือฐานอยู่บนเทวดาอะไรยังไงนะ
ค่ะ
ก็ต้องรายงานไปก็ต้องสอบสวนกันว่า
ค่ะ
บินแล้วหรือยังถ้าบินแล้วเนี่ยนะครับก็มีประเด็นว่าคุณสุภาพสตรีท่านนี้เนี่ย
ค่ะ
ขึ้นฮอไปในฐานะและแถมเอาเสื้อ ของเจ้าหน้าที่ของหน่วยเนี่ยไปใส่ทำให้เข้าใจว่าเป็นเจ้าหน้าที่
อ่าค่ะ แล้วนั่งข้างหน้าด้วย
นะฮะ
นั่งข้างหน้าแต่ว่าคิดว่าคงไม่ใช่ตำแหน่งนักบินนะคะแต่นั่งข้างหน้าแล้วก็ถ่ายรูปใส่เสื้อสามี
ฮะ ฮะ
แล้วก็ไปนั่งอยู่เนี่ยคือไม่แน่ใจว่าคุณผู้หญิงท่านนี้เนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ด้วยหรือเปล่าหรือเป็นเพียงแค่ภรรยาของเจ้าหน้าที่เท่านั้นนะคะ
ครับ